Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมทุกท่านด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุม วันนี้เรามาดูพลังงานเรื่องราวความรักกันนะคะ คนโสด คนมีคู่รักไม่ชัดเจน รับชมรับฟังได้ในทุกๆสถานะนะคะ เรามาเริ่มต้นที่คนโสดกันก่อนเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อยากให้ทุกท่านนะคะ เก็บรับแต่พลังงานที่ดีๆนะ หากพลังงานไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ดีหรือไม่ตรง ก็อยากให้ทิ้งเอาไว้นะคะ ณ ตรงนี้นะ เก็บรับแต่พลังงานที่ดีนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุลม ประจำช่วงเดือนธันวาคม คนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง มีเก้าเหรียญ มีสิบดาบมา เก้าไม้เท้า ระวังคนเก่าจะกลับมาด้วยนะ คนโสดทั้งหลายนะคะ มีพลังงานของรักครั้งเก่า มีพลังงานของคนใกล้ตัว มีพลังงานของคนที่เราอาจจะ คบกันรู้จักกันนะคะ ได้พบเจอกันในชีวิตประจำวันทำงานด้วยกันอยู่ใกล้กัน เข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์ หรือว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เคยทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจเจ็บปวดแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตกันนะคะ อาจจะด้วยความ ใกล้ชิดหรือว่าบรรยากาศต่างๆ มันก็ยังพอที่จะทำให้เราเห็นเห็นกันอยู่บ้าง มันมีพลังงานของการที่เขาเนี่ยอยากจะวนเวียนกลับมาเพื่อต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ สิบถ้วย เขายังรู้สึกว่าเขามีความสุข เขายังรู้สึกว่าคุณคือ ความสมบูรณ์ของเขานะคะ หรือคนที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้ที่จะเข้ามาในดวงชะตาของชาวธาตุลมนะ ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พัฒนาไปสู่การที่เราจะได้สละโสด แต่มันก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาพูดคุยในสถานะเพื่อน เพื่อนคุยแก้เหงานะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอกัน โอกาสที่จะได้ลองกลับมาออกเดท ใช้เวลาดีๆร่วมกันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนโสดพลังงานของคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะยุ่งนะ คุณค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ในเรื่องของหน้าที่การงานหลายอย่างที่มันถาโถมเข้ามาเนาะ ภาระต่างๆเนี่ยนะคะ ความกดดัน ความเหนื่อยล้าของคุณ บางทีเนี่ย เรารู้สึกว่าเรารับปัญหาในหลายๆเรื่องที่เข้ามาในเวลาเดียวกัน มันก็จะมีความรู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนที่เข้าใจคุณจริงๆนะคะ หากใครที่มีเพื่อนเก่า มีคนคุยเก่า หรือว่ารักครั้งเก่ากลับเข้ามาเนี่ย มันจะค่อนข้างเหมือนเชื่อมต่อกันได้ค่อนข้างไวมากๆนะ เชื่อมต่อกันได้ไว เรารู้สึกว่าเรากลับมาจูนกันติดไว ทำให้อะไรก็ตามที่มันเคยบอบช้ำมาในอดีตนะคะ หรือว่ามันที่ความรู้สึกต่างๆที่มันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะ ความเจ็บปวดของคุณอยู่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะปล่อยวางกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็จะให้อภัยให้โอกาสให้ความเมตตานะ เปิดรับให้คนคนนั้นเข้ามาได้พูดคุยได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมมันมีพลังงานของคนที่เขาอาจจะรู้จักกับคุณมาก่อนแล้ว หรือรักครั้งเก่ากลับคืนมาในชีวิตนะคะ กลับมารักษาแผลใจคุณอีกครั้งนะ หรือคนที่คุณกำลังจะได้คุยด้วยเนี่ย ไม่ใช่คนอื่นไกลเลย เป็นคนใกล้ตัว เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยมีความคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ ได้มีเวลาที่เหมาะเจาะในการกลับมาพูดคุยกัน หรือในช่วงเดือนธันวาคมนี้ใครที่กำลังมีแพลนว่าจะเดินทางกลับบ้านเกิด เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ หรือการทำงานที่จะได้กลับไปทำงานในตำแหน่งเก่า กลับไปทำงานที่เดิมแบบนี้ค่ะ มันจะดึงดูดคนเก่าๆ คนที่เราคุ้นเคย เคยรู้จักกลับคืนมาในชีวิตนะ ก็ถือว่าความโสด คนโสดจะยังไม่ได้สละโสด แต่จะได้มีการพูดคุยเกิดขึ้นเรามาดูความรักที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ว่าความรักที่ไม่ชัดเจนของชาวธาตุลมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง มีหกเหรียญเนี่ยต้องมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังทุ่มเทความรู้สึกคาดหวังในความสัมพันธ์มากกว่าอย่างแน่นอนนะคะ อืม The Sun นะ แต่ความยุติธรรมในความสัมพันธ์การให้ใจหรือว่าความดีที่เราทุ่มเทไปความจริงใจที่เรามอบให้แก่เขาเนี่ยมันจะปรากฏเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ มีไพ่พระมาด้วยนะ ความถูกต้อง ความดีต่างๆ ความจริงใจอย่างที่บอกไปนะคะ ความซื่อสัตย์นะ การที่เราเองก็มอบใจให้กับเขาอะ เป็นคนที่มีคนที่เขาเรียกว่าพอเราคุยกันเราอาจจะไม่ได้ชัดเจนมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่มาในเวลานี้นะคะ มันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะ มีหนึ่งดาบเกิดขึ้นด้วย หกเหรียญนะคะ The Sun ไพ่พระแล้วก็หนึ่งดาบ ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุลม จะได้มีโอกาสในการพูดคุยตัดสินใจในการสารภาพความรักต่อกัน การได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ การได้รับความยุติธรรมต่างๆ ความใส่ใจความจริงใจที่คุณเคยมอบให้กับเขาเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่รักของคุณนั้นจะชัดเจน หรือใครนะ ที่กำลังรอคอยความชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องของการจะได้แต่งงาน มันก็จะได้เป็นอะไรที่เป็นทางการถูกต้องตาม ตามทำนองครองธรรมตามศีลธรรมเนาะ ตามความถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมตามประเพณีต่างๆเนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นว่าความสัมพันธ์จะมีความชัดเจน อาจจะมีการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการขอแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของความสมหวังในความรักเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้ไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครที่อาจจะยังไม่ได้มีการจะแต่งงานกันนะ ก็จะมีโอกาสได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ มีการชัดเจน มีความ ความรู้สึกว่าเราได้เป็นผู้โชคดีอะ ได้คบกับคนที่ศีลเสมอกัน ได้รักกับคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสม ความชัดเจนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจโล่งใจนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นนะ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชาวธาตุลมเป็นเรื่องราวที่ดี ที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นความรักที่จะมีความสุขมากขึ้นด้วยเช่นกัน เรามาดูนะคะ สำหรับคนที่มีความรักที่ดีกันอยู่แล้วบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ มีควีนดาบมานะคะ ราชินีถือดาบ มีห้าถ้วยนะ อืม จะมีงอนๆกันบ้างแหละ นะคะ ถ้าใครเนี่ย นัดที่จะเดินทางไปเจอกัน หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันนะ ก็อาจจะต้องระวังการทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจกัน การคุยกันแล้วมันไม่ค่อยจะลงตัวด้วยเรื่องแบบเรื่องทั่วไปอะนะคะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ว้าว มีสองถ้วยมา แต่ความรักนะจะดีมากๆ จะได้รับความใส่ใจ จะมีความรู้สึกว่าเข้าใจกัน บางทีคุณทั้งคู่นะ อาจจะเป็นคนที่มันเหมือนกับหยินหยางอะค่ะ ขั้วบวกขั้วลบ เป็นคนที่ต่างกัน แต่ว่ามันมีความลงตัวมากขึ้น ใครที่เพิ่งทะเลาะกันมานะ ทะเลาะกันมาแบบ คิดว่าจะเลิกกันเลยนี่บอกเลยว่าธันวาคมนี้เราจะได้กลับมาเข้าใจกัน กลับมาเอาใจใส่กัน กลับมาคืนดีกัน แล้วก็รู้สึกว่าคนรักเนี่ยตัวติดคุณมากขึ้น ถ้าใครเป็นรักทางไกลก็มีแนวโน้มว่าคนรักอยากที่จะเดินทางมาเจอคุณนะคะ หรือใครที่รักกับคนทางไกลเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบกันนะคะ และใครที่ อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย ก็คือเราจะมีเวลาได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ได้มีเวลาใช้ ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ ออกไปเจอบรรยากาศใหม่ๆร่วมกัน แล้วมีงอนกันบ้างตามประสานะคะ เป็นความงอนแบบด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ พอให้มันเป็นบรรยากาศที่เราจะได้เอาอกเอาใจกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคนรักเนี่ยเอาใจใส่คุณดีมากๆ ใส่ใจคุณนะ เคารพคุณ คอยเติมเต็มคุณในทุกๆอย่าง มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญร่วมกันนะ หรือใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับการมีบุตรมีบริวารด้วยกันเนี่ย คือบอกเลยว่าเป็นช่วงที่เราจะมีโอกาสได้ อยู่ใกล้กันนะแล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตรบริวารเกิดขึ้น หรือใครที่ยังไม่ได้วางแผนเรื่องนี้นะคะ มันก็บ่งบอกว่าความรักคุณเนี่ยจะสดใส จะมีสีสัน จะเป็นบรรยากาศที่ดี จะได้รับความอบอุ่นจากคนรัก อะไรที่เราเคยทำผิดต่อกันมาหรือความไม่เข้าใจกัน เราก็จะได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เรื่องนี้เรื่องที่น้อยใจกันงอนงอนกันอยู่เนี่ย มันก็จะกลับมาดีขึ้น ถ้าใครอยู่ในช่วงของการละหองละแหงแฟนจะเอาใจใส่ แฟนจะตัวติดคุณนะคะ พากันออกงานสังคมพากันไปใช้เวลาดีๆร่วมกันได้เปิดตัวได้เหมือนกับเขาภูมิใจในการที่เขามีคุณเป็นแฟนนะ แล้วทำให้เราเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีแต่ความชื่นใจเนาะ เรียกได้ว่าตลอดทั้งช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย โลกทั้งใบจะเป็นสีชมพูนะคะ ความรักจะสดใสมากๆ จนทำให้คุณเองเนี่ยก็มี มีพลังบวกอะพอความรักดีอะไรมันก็ดีไปหมดนะทำอะไรมันก็กินข้าวก็อร่อยนะคะบรรยากาศก็ดี มันโลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะ ยิ่งใครที่แบบ รักกับชาวต่างชาติ รักทางไกลเนี่ยเขาก็อยากจะให้ความชัดเจนกับคุณ อยากจะให้คุณเดินทางไปเจอกันนะ หรืออยากจะเดินทางมาหาคุณ แล้วก็อยากที่จะขอคุณแต่งงาน ขอคุณเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตของเขา มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างรู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่ของกันและกัน เรียกได้ว่า คุณก็กำลังจะเจอกับคู่แท้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวธาตุลม โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่าดูดวงส่วนตัว ให้จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่านะ หรือใครนะคะที่ชอบในการอ่านไพ่ Pick a Card ดวงรายวันดีๆนะให้จะทำเอาไว้ในสองช่องทางก็คือ Facebook กับ Instagram นะคะ อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะ ถ้า รู้สึกว่าถูกใจนะคะ ถ้า ตรงไหนที่ไม่ถูกหรือว่าพูดจาไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะไม่ชอบในคำทำนายก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ